ตำรวจที่สอง
ถ้าของเราหายนี่สามารถเบิ่งตรงนี้ได้เลยเด้อเนาะ
โอ้โหก็เบิ่งจากเนี่ยเลยคือนี่คือสร้างความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไผสิมาเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดเรื่องรายได้เนี่ยนี่เจอแบบนี้แป๊บเดียวเพิ่นตามตัวท่านเลย
แม่
นี่เพิ่นออกแบบด้วยเหมาที่พล
สุดยอดเลยเลย
เนาะแบบ
กระเบื้องเลย
แบบทันสมัยเนาะนี่นี่ปุ่มนี่ปุ่มนี่
โอ้เป็นสแตนเลส
เพราะว่าสิเป็นคริสต์มาสนี่มุมนี่
ว่าแปลกไอโบแปลกแปลกตา
ว้าว อ๋อมันมัน
ไอไอโบ
มาได้พล
มันฮากะเปิดดิฮากะมี
นี่รถไฟเนี่ย
ว้าว โอ้ ได้เห็นไกลๆครับครับ
มาเป็นวิวที่แบบว่าสุดยอดเลยเนาะ
โอ้ มุมนี้คากะลิไอ้งามคากะลิสุดยอดเลยมุมนี่
มาสุดยอดเลยมุมนี่
สวยงามหลาย
อันนี้แหละ
อู้อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะเบาแต่พล
ประตูเปิดให้พ่อมีประตูไฟฟ้าเพลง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 
แต่พล แต่พลครับเบา
เมาแนว
มันแนวอะไร
ฮะ
เมาแนวปลาไหล
เบาเนี่ยปลาไหล
ลอง
มันนี่สิพาไปอุโมงค์เนี่ย
มองบ่
โอ้มันมีอยู่ไอ้
เบาแต่พล ต้องถามเบาแต่พลเนี่ยตอนนี้อยู่เอเมซี
เอมบาซีครั้งแรกในได้เข้ามา
ครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกน้องบ่เคยเข้าน้องเคยแต่ขี่รถผ่าน
จะพาไปอุโมงค์เนี่ย
นี่แหล้วยังบ่เสือเจ้าอย่าเจ้าตัว
มาเสืออ้าว
บ่มี แม่นบ่
วันนี้สิพาแต่พลมาอุโมงค์เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะฮะ
อ๋อตรงนี้มีอุโมงค์บ่
ฮะ
ข้างหน้านี่บ่
เอา
มันทะลุไปไสบ่
ทะลุไปเส้นทัน
เซ็นทรัล
เส้นทันเส้นทันเอ่อเส้นทันสสีลม
บ่
นี
อ๋อ่ เนี่ยโอ้
โอ้อุโมงค์
เออคักว่ะ
เป็นไหนเป็นไหน
เออแปลกแปลกสีสันเนาะเพิ่นเห็นเนาะคักอีหลี
นี่ อย่าหลงเขามาเลยนะ
คือ มันคือคือถ้ำคือหยังเนาะลงไปเนาะ
เบานี่ชิดขวาชิดขวาอ่าฟังชิดขวา เอาแต่พ้น
ฮะมันคือถ้ำคือหยังเนี่ย
ฮะ
มันคือถ้ำเป็นลงไปเนาะ
คือผับบ้านเฮาอ่ะ
อย่าหลงเขามาเชียวนะ จุดนี้เอามาแต่พ้นอยู่อยู่ไกลๆนี่ครับบ่ได้เคยมาเลยป่ะ
บ่บ่บ่เคยได้บ่เลยเด้บ่เคยเห็นเลย
อุโมงค์นี้มันจะตกแต่งไปตามเทศกาลเนี่ยบอกแต่พ้นเพราะว่าจะเป็นคริสต์มาสนี่มุมนี้
อ๋อ ว่าแปลกไอ้โบแปลกแปลกตา
ว้าว
อ๋อ มันมันทะลุห้างนี่ได้บ่
แมน
อ๋อนี่บ่ฮู้จักเลยแต่บ่เคยเห็นเลยเด้
เดี๋ยวมาจะถ่ายรูปให้มึงฟังนี่
อ๋อ นี่มันจะเป็นศูนย์อาหารบ่
บอกแต่พ้นเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้พี่ฟังนี่นี่ฟังนี่
ไม่ใช่
นี่นี่
มันแปลกๆเนาะ
นี่เบาเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งสองสาม
บ่กล้าเว้าดัง
เอา
ย้าน
ไป
บ่ดังยัน FC ให้
โอเค นี่
เออ มีสถานที่เป็นนี้นำน้อยเนาะ
เอาและจะมีห้องน้ำนำเด้อยู่ฝั่งด้านล่างเราทุกคน นี่จะมีศูนย์อาหาร
อิหยังอันนี้
มืออย่ามืออย่าจับเด้
สีซื่อๆมันเป็นอันนั้นอันนั้นบ่
ฮะ
ของแท้หรือของปลอม
กสิเพิ่นเฮ็ดสมจริงเนี่ย
บ่
อ๋อโถูข้างล่าง
กว้างขวางอีหลีอ้าย
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้สิพาบ่าวเตพลกับบ่าวบ่าวแนวแม่นบ่
แม่น
คือซื้อยากแต่ซื้อจากบ่าวแนว
ยังว่าอยู่ข้อยข้อยสิแนะนำให้เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube อยู่
ผู้ใดผู้ใดแต่งตัวให้
ครับผม
เอ้า
แน่
ที่เอ้าครับผมครับยินดีครับนึกว่าเพิ่นสิมาให้
นะครับ ฮะ
นึกว่าเพิ่นสิมาให้นึกว่าเพิ่นสิมาให้ไอ้ที่โต้ตัว
FC เจ้าบ่
มาทีนี้เอาเตพลจุดจุดเนี้ยจะมีจุดจุดหนึ่งที่สามารถนั่งสูบบุหรี่ได้เด้
เอ้าในในห้างมีซะบ่เอาแน่มีมีที่สำหรับสูบบุหรี่
มี มีมีมี มีมีมี
แม่นบ่อ้ายจะเข้าห้ามเด้
อ้าว อ้าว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 
ใช้ไปเบิ่งติล่ะ
บ่เสือต้องมาพิสูจน์
ใช้
มาเบาแต่พ่นมา
แม่นนี่บ่เนี่ยเจ้าเชื่อบ่
ข้อยก็บ่อยากเชื่อปานใดว่ะ
เออ
ไม่บ่อยากเสือก็ต้องพิสูจน์ตันตัว
เออมี
นี
มีที่สูบบุห่รี่ด้วยในห้าง
อ้าวนี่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 
ทำ โอ
นี้่
ความลับ นี่บ่อ้าย
นี่แหละนี่แหละ
อู้อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะเบาแต่พ่น
ประตูเปิดให้พ่อมีประตูไฟฟ้า
เป็นจังไดล่ะเบาเบาแนว
เสื้อบ่เสื้อบ่
อลังการข้อยบ่อยากเชื่อปานใดว่าสิมีแบบสถานที่แบบให้คนมาแบบดูดบุหรี่
smoking
นั่งได้เด้เบาแต่พ่น
โอ้
เนี่ย
เอาง่ายๆเอาง่ายๆคือคือมาลินห่างแล้ว
จากห้องแอร์นะ
อยากดูดบุหรี่ออกมาดูข้างนอก
แมน
มีสถานที่ให้คนที่ดูดบุหรี่
คือเมืองไทยเนี่ย จะบอสูบยาหรือว่าสูบบุหรี่
เออ
ในที่สาธารณะเพิ่นจะจัดโซนให้เด้
สูบบุหรี่บ่เจ้าสูบบุหรี่บ่บ่สูบบุหรี่เนาะ
ถามน้องจากการยางยางมาด้านในอ่ะน้องเพิ่นได้เห็นอีหยังของของของจุดที่เขามาเมื่อกี้นี่
ก็
เจะเห็นหยัง
ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
สิ่ง สิ่งที่ว่าบ้านเฮาบ่เคยมีอะนะที่ที่เฮาอยู่แล้วเฮาบ่เคยเห็นน่ะจะเข้ามานี่จะได้สัมผัสอิหยังบ่
สัมผัสกับความสะอาดสะอ้านพี่น้องโอ้โฮสะอาดสะอ้านตระการตาเนาะพี่น้องเนาะบ้านเราก็ถามว่า มันก็บ่ค่อยมีพี่น้องแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็น
เอาเอาเอาจังซี่อะอยู่บ้านเคยไปกินข้าวในห้างบ่
บ้านเราบ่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 เคยบ่เคย
บ่เคยได้กินก็จะสิ
เจ้าได้เคยบ่
บ่เคยแล้วอ้ายบ้านเฮา
อายไปดูเด้อายไปดู
อยู่ไสห้าง
ทุกห่างเลยอายสิฮอเขาไปแต่บ้านแล้วไปนั่งกินอยู่ใน
บ้าน
อ๋อ
แม่นบ่อ้าย
เอา
บ่แม่นแล้ว
ไปกินข้าวห่างมันก็ถึงได้ล่ะเนาะ
เอา
ห่อข้าว
เออ
กับแจ่วไปนำ
กะทิประมาณนั้นลวกผักไปจังซี่ไปนั่งกินในห้างอะเป็นมุกหยอกๆพอมี
เออ บ้านเรามันบ่มีแหละอ้าย ขนาดหมูกระทะนะบ้านนอกหมูกระทะยังบ่เคยนั่งกินเดะแต่เกิดมา
เอ้า
มากินอยู่ประเทศไทยเอาอีหลี
ว่าซั่นบ่เอาหมูหมูหมูกระทะบ้านเฮาเอิ้นอีหยัง
อ้าวก็หมูกระทะคือกันนี่แหละ
บ่บ่แม่นเด้
มันก็จะเอิ้นหมูจุ่มบ่
หมูจุ่มหมูดาดหมูดาด
เออ หมูดาดซี้นดาดจังซั่น
หมูซีนดาดซีนดาด
สิ้นดาด
บ่ได้ว่า
เออ
เออแม่นๆ
หมูกระทะเด้
ซีนดาด
แม่นๆๆๆเว้าผิด
เออซีนดาดมันจะเอิ้นคนละแบบกัน
นี่ นี่นี่บ่าวเตพล
บ่อีหลีบ่แนวข้อยบ่เคยเดะแต่คนนี้แหละเมืองไทยมาข้อยเห็นนี่แปลกใหม่นะสำหรับพวกเรานะ
นี่เห็นบ่พาน้องเบิ่งในต้นอีหยังเนี่ย
ฮะ
หญ้าเด้เนี่ย
หญ้า
หญ้าจริงบ่มือมืออย่าจับเด้อ
หญ้าแท้บ่ สิจับอีกแล้วบ่เนี่ยจับอีก
นี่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 ต้นไม้เนี่ยบ่าวแต่พล
อันนี้มันต้นอิหยังนี่
คือต้นฝ่ายปะ
แม่นๆๆ
ฮะคือต้นฝ่ายเนาะ
คือคล้ายๆต้นมะเดื่อบ่
คล้ายๆต้น แต่ว่ามันต้นใหญ่นี่
คือคือต้นมะเดื่อ
ต้นฝายมันต้องน้อย แต่ว่าใบนี่ลักษณะคล้ายๆ
บ่ข้องใจเดะที่แรกนึกว่าไอ้โบ้ไอ้โบ้ละตัวเด้ว่ามีสถานที่ให้ดูดบุหรี่
ของใจ นี่สถานที่แห่งนี้ตู้ผ้าหมูเพื่อนมาเที่ยวเด้อย่างอุโมงค์จากเอมบาซีมาและไปเชื่อมต่อกับเซ็นทรัลและไปเชื่อมต่อกับ
อา อ๋อ อ๋อ อ๋อตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัลบ่
อ่า นี่ออกไปทางนี้เราจะเป็นสถานีรถไฟเชื่อมต่อขึ้นเลยเด้อ
อืมเตยพ่นเตยพ่นบ่รู้อีหลีเดะพี่น้องครั้งแรกนะไอ้โบ้พามา
ชีว่าจะของบ้านนอกว่าซั่นเถาะ
แม่นๆบ้านนอกอีหลียอมรับยอมรับอ้าย
ชีว่าจะของบ้านนอก แล้วมาที่นี่เราจะไปพิสูจน์กันถามบ่เสือ
ถ้าว่า เอาง่ายๆข้อยลูกหลานมนุษย์ถ้ำคนหนึ่งแหละ
ลูกหลานมนุษย์ถามตัวมาแต่ในป่าบ่
แต่ข้อย อา
ในป่าในป่า
คนป่าแล้วนี่เนี่ยตอนนี้สาวๆคือสิอ่าไม้ปองอยู่เด้
อา เออคันคันว่าจักแสนซับนี่ก็บ่รอดดอก FC ตึม
ไป
ไป
ไปมาไปพ้น
ข้อยตื่นประตูว่าหั้น
ประตูเนี่ยก็มีคนเปิดให้เนาะ
ไปแม่น เกือบเจ้าชนได้มันหันเด้
ข้อยก็ตื่น
โอ้มันใสเนาะ
แม่นๆบ่
อ๋อด่านในพี่น้องเอ้ยนะอย่างอลังการเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ทำเทียมบ่อ้าย
คือจังคือจังไอ้
บ่แม่นบ่แม่นของแท้เนาะ
จังเอ่อเนาะคือจังแหนบ้านเฮาเนาะ
แม่นที่ว่าเกิดนำกำแพงที่อ่าน้ำซึมๆแหน่มีน้ำมีหยังหั้นน่ะ
เบิ่งที่สะอาดสะอ้านพื้นบ่แต่คนเอ้ย
นี่นี่คือเป็น อ่า เขาเรียกหยังโซนอาหารบ่
แม่นแม่นแม่นจะเป็นโซนอาหาร
แพแพงแพงบ่อ้าย
อุ้ย อันนี้ก็ราคาห้างก็สิขึ้นว่า ถ้าเป็นเฮาก็สิขึ้นว่า อ่า มีราคาอยู่เด้แต่พ่น
อ๋อ
มีราคาสูงสำหรับพวกเฮาเนาะแต่ว่าแต่ว่าสำหรับผู้คนที่เพิ่นมีอ่ารายได้อะเพิ่นก็เป็นเรื่องปกติเด้บ่แต่เพิ่น
อืม ปกติเนาะ
แต่เบิ่งเสาพวกนี้
สะอาดสะอ้านคักนิดหน่อยเนาะ
ว้าวโธ่
พื้นนี่นะ
อ้าว
ครั้งแรกเดะได้มานี่
ฮะ
ครั้งแรกอีหลีได้มา
เอ้าบ่าวเตยเพิ่นอยู่กับทองหล่อเนี่ยบ่เคยมาเลยบ่
บ่สิเข้ามาเฮ็ดหยังห้างมันเรามันบ่แม่นเฮ็ดงานอยู่ห้างเดะเราเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกแล้วก็
นี่เลย นี่จะเบิ่งความทันสมัยบาวโบจะขายต่ำๆเนาะเพราะเดี๋ยวจะไปโดนใบหน้าของ
แม่น
ของอ่าชุมชนเนาะของผู้อื่นเนาะ
แม่นครับ
ทางผู้ชมก็สิว่าเอ้าถ่ายต่ำๆคือสิถ่ายต่ำแท้บาวโบนะ
มื้อนี้อ้ายโบ้พาหนุ่มลาวสองคนมาเบิ่งห้างพี่น้อง
พาออกจากถ้ำ
มาออกจากถ้ำมาเบิ่งความเจริญ
มันมาแต่ละมือถ่ายตั้งแต่อยู่ในห้องถ่ายตั้งแต่อยู่ป้อมพง
อาแม่นอยู่
มื้อนี้พามานี่เห็นบ่เซ็นทรัล
ว้าว
ว้าวความหรูหราบ่าวไต้พล
อิหยังอันนั้นมีแต่ของหรูของแพงเดะเนาะข้างหน้าเนาะ
ปาโธ่ เข้ามาเพียมาเพียเขาอย่าไปใกล้
ใกล้ๆเนาะของแพงๆเนาะ
โอ้รองเท้า สวย เฮ
โอ้กว้างอะอันนี้อันนี้เส้นทันบ่ไอ้เส้นทันบ่
้รู้ลาวะ แมนแมนแมนขึ้นไปด้านบนมาแต่พ้น
คืออ่าตั้งเทิงมีให้จุดชมวิวบ่
ตึกๆก็เป็นจุดเชื่อมต่อไปยัง BTS เนี่ย
อ๋อที่เราจะไปอ๋อๆเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันเชื่อมกันได้เหรอ
อ้าวก็เชื่อมกันได้ออกไปก็จะเป็นสกายวอล์กเลยเด้
สกายวอล์กบ่
ที่เป็นสั่งใหม่นะบอเทพน
มันว่าง่ายๆแบบห้างเมืองไทยซุมื้อนี้เพิ่นสร้างติดกันแล้วเพิ่นสร้างทางเชื่อมเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เดินทั่วถึงกันได้เลยนะ
เออเบิ่ง เบิ่งความรู้หลา
โอ้
เบาแนวจะไปไก่เบาแต่พ่นเนี่ยเบาแนวโอ้เป็นไงเป็นไงเบาแต่พ่น
ว้าวกูจะได้รองเท้าวะจารย์
โอ้ยได้รองเท้า
ไปเราจะไปฟังอะไรกัน
โอ้
ไปเบิ่งคือสิเพลงบ่
อ่า
เออตัวหมี
นี่เบาแต่พ่นดวงจันทร์
จำลองบ่
แต่ว่าตอนนี้บาวโบเองมาเนี่ยก็ลงทางเลยเนี่ย
แม่นบ่อ้าว
ลงทางไปเลยเด้ไป
แม่นซะบ่ไปทางไหนบัดนี้
ไปพักพี่ พาเบาใส่เพิ่งกับเบาแนว
ขึ้นเทิงบ่อ้าย
ลงรางเลยลงราง
บ่รู้อีหลีเดะนี่น่ะ
โอ้
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เราจะลงแบงล่างกันไปทางล่างจะไปเชื่อมต่อกับ BTS
ถ่ายรูปเอา
โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าป่ะป่ะป่ะ
คือเด้
ผมเพลงแล้วบ่
เออไว้ยยังสิเล็บเขาย่างนะเขาย่างเบิ่งนี่สิเป็นหยัง
พุ่มแดงเลยดิ
อืม
น้อยนักที่จะได้ย่างแบบนี้ครับ
สะอ่อนสะอ่อนสะอาดสะอ้าน
นี่บ่าวเต้พล
โอ้นี่บ่มันทะลุกันได้อีหลีเนาะอ้ายเนาะ
ฮะ
ทะลุกันได้อีหลี
เอ้า ก็เรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเซนทรัลเด้บ่าวบ่าวเต้พล้
เรื่องจริง โอ เส้นเส้นทรัลเส้นทรัล
เซนทรัลชิดลม
จะเบิ่งประตูเราบ่ต้องเปิดเอง
ชิดลม เฮ้ย
เราบ่ต้องเปิดเองประตูอะ
นี่แหละความสุข
สบายบ่
นี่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 
คักคักคัก โอ้ไอ้เอโบ
บ่าวเต้พล
มันหาก็เปิดดิหาก็มี
นี่รถไฟเนี่ย
ว้าว โอ้ ได้เห็นไกลๆคักคักคัก
มาเป็นวิวที่แบบว่าสุดยอดเลยเนาะ
โอ้ มุมนี้คักกะลิไอ้งามคักกะลิสุดยอดเลยมุมนี้
มาสุดยอดเลยมุมนี่
สวยงามหลายพี่น้อง
อลังการไหม
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรพูนพูนเป็นอย่างไรพูน
นั่นแหละอลังการคักขนาดนี้
มาตัวมุมนี่
สุดยอด สุดยอด
ยกโป้
เป็นอย่างไรเบาเนี่ยเบาแต่พ้น
อืม อืม
ยกโป้ให้เลยมุมนี้วิวได้
ฮะ
โอ้ยเอาเอาเอายางมาแต่พูดที่สุดบางอันนะ
แล้วก็นี่ฟังนี่ แม่นเขายังไม่ได้พูดเลยก็เชื่อมต่อเขามาเลย มาเตเอมบาซี่ เชื่อมต่อมาเซ็นทรัลนี่ถนนหลังสวน
อืม ชิดลม หลังสวนอ๋อเส้นนี้บ่
อ่านี่คือสกายวอล์กที่เพิ่นสร้างใหม่แล้วก็เชื่อมต่อใหม่บ่าวเต้พล
แน่นหนาเนาะแน่นหนาหลาย
อยู่บ้านเฮานี่
บ่มีฝุ่น ฮะเฮ็ดออกยังวะ
ฮะ
เฮ็ดออกแล้วถึงแดดถึงฝนนี่นี่
เฮ็ดบ่ออก
มียังอะ
มันสิเสียก่อน
เดี๋ยวก่อนวะเอาไปขายก่อน
นี่มองไปถนนนี่
ก็บ้านเฮาคือตัดไปขายไปเลยเนี่ย
ไปพอเทพ้นเบิงนี่จากทางออกยางมานี่
โอ้ยัง ยังใหม่ๆอยู่เนาะ
อ่าเด้อนี่แหละคือความสะดวกสบายนะท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่พอเทพ้น
แม่นยอมรับ นี่นี่คือความพัฒนา
เซ็นทรัลชิดลม
อ๋อเส้นทางชิดลมไว้
นี่ที่เราออกมาคือเซ็นทรัลชิดลม
เออ ครั้งแรกเลยได้ที่มาจุดนี้อ้ายยังยังมาเบิ่งนี่ดู
ครั้งแรกบ่ อ้าวประเดี๋ยวประเดี๋ยวมีจะมีจุดนั่งเนี่ยจุดเชื่อมต่อเนี่ย
โอ้ จุดนางมองได้ป่ะเนี่ย no smoking นะจุดนี้นะ
บอกเทพลบอกน้องเนี่ยบอกเทพลนี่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 
ทิ้งได้ขยะครับทิ้ง
นี่
เออทิ้งได้
นี่คือความสะอาดเนี่ยเบาเนี่ย
ได้ครับ
ช่วยกัน
สะอาดสะอ้านเนาะ
อันนี้คือจุดที่ห้ามสูบบุหรี่เด้อ
โอ้ นี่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 เบาเนี่ยไอ้โบนี่ เห็นบ่ที่ดับเพลิงมันเตรียมพร้อมเด้ถังดับเพลิงเด้
ฮะ
ความปลอดภัยเนาะ
standby ใช่
safety
ใส่ไฟฟ้าได้เด้นี่อันนี้เพิ่นบ่ได้ให้จากโทรศัพท์นำบ่อยบ่มีเนาะโอ้
ฮะ ห้ามห้ามสูบบุหรี่เด้อ
ห้ามดูดบุหรี่
อ๋อสมมุติว่าเรามานั่งปุ๊บนี่ตั้งกว่าน้ำได้จิบกาแฟได้เนาะกินน้ำได้อ๋อแล้วก็นั่ง
โอ้เป็นนางนางพักผ่อนแล้วก็ยังสวนเนาะ
อ่า
เป็นสวนหย่อมเลยเป็น park เลย
โอ้กล้องวงจรมันเต็มเลยได้เด้เฮ็ดผิด
มาเบิ่งฟังนี่เบาแต่พ้นนี่พาน้องเอาเบิ่งนี่หอยต้องลงเบาเนี่ยเราตื่นเต้นอยู่บ่เราก็ยังแบบคือยังบังคับเรามานี่เบาแต่พ้น
เฮ็ดหยังบ่ได้เด้ นะ แล้ว แล้วย่านกล้อง
ฮะ
มันแค่อยากให้บรรยากาศถ่ายทอดด้วยด้วยมันเองเขาปล่อยอาจบรรยายได้นะ
อ๋อให้ภาพมัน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 บรรยายด้วยภาพ
เออให้ภาพมันบรรยายด้วยตัวของมันเอง
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นช็อปนะบาแจ๊บบาเทพล
โอ้ ว้า คักคักคัก
อันนั้นจะเป็นช็อป Dior กลางคืนจะเปิดไฟสวยเหมือนดังทองคำเลยเนี่ย
ช็อป Dior คืออะไร
ช็อป Dior คือจะเป็นช็อปอ่าเป็นเป็นเป็นแบรนด์ตอนนี้อาจจะบ่สวยไปนะกลางคืนจะเปิดไฟเป็นทองเลย
ไปเบิ่งบ่ ช็อป Dior คืออะไร พวกของเป็นเนมนี่บ่
ของแบรนด์เนมแต่กลาง้คืนน่ะ
โอ
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเซลฟี่กันเนี่ย
มันคือทองคำนี่ไง
เอ้าก็คือทองคำนะเพิ่นจะเปิด
อ๋อ
เปิดไฟยามกลางคืนเป็นสีทอง นี่นี่คือเพลินจิตเนาะพี่น้องเนาะ
เพลินจิต
นี่ทิ้งขยะแล้วป่ะ
นะบ่ยังบ่เบิดบ่ทิมดอก
จากตอนนี้เราจะมองเห็นนี่เซ็นทรัลเอมบาซี
เป็นบัตซี่เนาะที่เราผ่านมา
เที่ยวยางมาแมนเที่ยวยางมาจากนู่นบันไดเขาได้ห่างแล้วมาเชื่อมต่อนี่เลย
อืม
ถ้าเขามาเองนี่น่าสิลงเนาะเพราะว่าผมว่าจะ
ลงแล้วบางหนึ่งว่าเขามาคอยลงเลย
ช่วยให้เขามาคอยลงเลยเด้
ไป
เออ
มันห่างลงหวาน
โอ้แบบครั้งแรกของเขาเนาะ
แม่นแม่น
เขาได้มาเนาะ
โอ้มันล้างตรงมาได้เลย
ยางออกมากับว่าพอเลยเนาะพอรถไฟฝ่าเลยเนาะแบบ
แม่น
สบาย
อลังการเลย
สะดวกสบายแฮงพี่น้อง
นี่กล้องหรือไฟ
นี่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 เออบอกน้องเนี่ย
กล้องเลยเนาะ
ผมมันกล้องเนี่ย
ยังกัน
ตำรวจที่สอง
อ๋อตำรวจบ่ตำรวจไอ้ยัง
ตำรวจที่สอง
ถ้าของเอาหายนี่สามารถเบิ่งตรงนี้ได้เลยเด้อเนาะ
โอ้โหก็เบิ้งจากเนี่ยเลยคือนี่คือสร้างความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไผสิมาเฮ็ดบอดีเฮ็ดเรื่องรายได้เนี่ยนี่เจอแบบนี้แป๊บเดียวเพิ่นตามตัวท่านเลย
แม่
นี่เพิ่นออกแบบด้วยเหมาที่พล
สุดยอดเลยเด้เอ้ย
เนาะแบบ
กระเบื้องเลย
แบบท่านสมัยเนาะนี่นี่ปุ่มนี่ปุ่มนี่
โอ้เป็นสแตนเลสอย่างดี
นี่นี่นี่เบาแนว
จำ ฮู้ว่าเจ้า
ถามบอยแต่พูดว่ามันอีหยังเนี่ย
บ่เจ้าฮู้บ่
โอ้มันหยังอันนี้เขาเป็นคน
เออ
ข้อยบ่ได้ฮู้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดเพื่อหยังบ่
อันนี้สำหรับผู้ทุพพลภาคผู้ผู้พิการทางสายตา
โอ
เว้ลายางมาเจอทางระดับต่างระดับเนี่ย
เออ
ก็คือให้มันสะท้อน
บอกแล้วสัมผัส
หรือ
เขาเหยียบเลยเนี่ย
ด้วยตาเท้าเนี่ย
เขาเหยียบเลยเขารู้สึกจังได
โอ้ให้เขาเหยียบเลย
สัมผัสด้วยเท้า
เขามาเขาย่างมาปุ๊บเอาสมมุติว่า
เออ
เขาย่างมาปกติมันสิเรียบๆบ่เขาย่างมาปุ๊บเนี่ยคนคนที่เขาบ่เห็น
อ่าผู้พิการทางสายตาเขาจะรู้
เขาสิฮู้ได้ได้ว่า ข้างหน้ามันน่าจะมีไหมเสาก็เป็นทางเดินที่แบบยกระดับ
อ่าบันได
เข้าใจบ่
เออว่าดีๆๆ
อันนี้คือจะให้เบาเบาแนวไปเรียนรู้เด้อ
บ้านเฮา บ้านเฮาจะเห็นบ่เอ้า
ถ้าถ้าเป็นพื้นถ้า
บ่แล้ว
บ่มี
เป็นฟุตบาทก็จะเป็นสีเหลืองๆ
เออ
อ๋อถ้าครับเป็นพื้นแบบนี้จังซี้ก็คือสิแบบนี้เลยแบบ
เออเขา
แมนทางต่างระดับ
แต่คนไทยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ครับสำหรับทุกคนที่
อ๋อ
อยากมาหลิ้นเด้อยากมาเที่ยวจังซี่นะ
คือเสมอภาพ
อืม
บอกว่าจะเป็นผู้พิการทางสายตา
คน
บางที่ก็จะมีทางวีลแชร์ นี่
เขาก็สิระวังเด้วันนี้เนาะ
ต้องคือก็คือเดินอะ เดินด้วยตัวเองก็จะสัมผัสด้วยเท้านี่
อืม แม่นในโบไหม
โอ้โฮ
นี่
มา
นี่ก็คือสัมผัสก่อนจะลงมาเนาะ
นี่คือรายละเอียด
อ่า
อืม มันจะขึ้นก่อนจะลง
เพื่อเตือนสติเราบ่แบบ
ก็คือไม่ก็คือเขาจะได้รู้ว่านี่คือบันไดนะ
อ๋อ
อันนี้คือทางต่างระดับนะ
สำหรับคนที่แบบสายตาบ่ค่อยดีเนาะ
ตาบอดเลยแหละ
คนที่เพิ่นผู้พิการเขาเป็นผู้พิการ
ผู้ตาชาตาบอด
โอ้
ผู้พิการทางสายตา
ข้อยเพิ่งรู้เดะนี่โอ้
ฮะ
ข้อยเพิ่งรู้เลยว่ามัน
อ้าว
แบบนี้แต่ว่า
โอ้ขออนุญาตกินน้ำ
ตาม ตามฟุตบาทจะเป็นเหลืองๆอะ
อ๋อแต่ว่าบ่ข้างล่างรู้อยู่แต่ว่าแบบนี้อะนะแบบที่ว่าทางยากจั่งซี้
นี่
นี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่ที่เราจะนำไปเรียนรู้ ตอนนี้เราถึง BTS แล้วเด้อ นี่มาถึง BTS เชื่อมต่อมาถึง BTS
โอ
พี่น้องพี่น้องห้ามทิ้ง
้
ห้าม
ขยะ
ห้ามพิง
ห้ามพิง
อ๋อเหรอ
ห้ามไปอิงอะนะ
โอ้นึกว่าห้ามทิ้งขยะ
อืมห้ามพิง ขึ้น BTS ห้ามพิง พิงประตูพิงเลย
โอ้ถนนนี้นี่ถนนหลังสวน
โอ้ ถนนยังนี่ไอ้
หลังสวน
หลังสวน นี่นี่เขาไปนี่มันจะไปทะลุใส่
ฝั่งนี้โมแน่ใจด้วยฝั่งนี้จะเป็นเหมือนสวนลุมหรืออย่างไรก็แล้วแต่หรือฝั่งฝั่งหลัง
หืมไปที่นี่ออกสวนลมได้เหรอ
คือไปเชื่อมต่อสวนลุม
นี่ได
แมน
แม่นบ่ทางนี้บ่เฮาไป
หรือว่าหรือว่าทางนี้หรือทางนี้จะเป็นหลังสวนถนนหลังสวนแมน
โอ้
เนี่ยถนนหลังสวนฝั่งนี้ฝั่งหลังเอาเนี่ย
โอ้ฝั่งหลังบ่
หันหลังเอาหลังสวน ไป
ก็เขียนว่าหลังสวน
อยู่หลังเอานี่คือเซ็นทรัลบ่าวเต้พล
ไป
มีโอกาสให้มาเที่ยวเลยบ่าวเต้พลเออมาเที่ยวพาเพื่อนๆพาอ่าญาติๆมาเที่ยวเซ็นทรัลที่เราไปเมื่อกี้นี้นะไปอันนี้ก็จะเชื่อมต่อ BTS นะท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าบ่าวเต้พลก็บ่าวบ่าวบ่าวแนว
เบาแนว
เอาแนว
ลงปลาไหล
เบาแนวปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหล
มันจะซื้อยากแท้
ยังว่าอยู่เปลี่ยนซื้อซองใหม่ซะ
เอาไป
แนวเบาลาวซะ
กที่ว่าฝากท่านผู้ชมไปติดตามบ่าวเต้พล Channel แต่กับบ่าว
ครับผม
แล้วก็เบาแนวปลาไหลครับผม
เนี่ยปลาไหลน้ำแน่เนาะเรื่องราวของการเดินทาง
ครับ
ความใสซื่อที่บ่ฮู้อีหยัง
แม่นครับ
มาเรียนรู้นะตอนนี้พอแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าได้มาเรียนรู้กับอ้ายพี่ๆนะครับเนาะ
เนาะยินดียินดีฝาก FC ไปติดตามเป็นกำลังใจสำบายดี
ครับผม
สบายดีครับผม
สวัสดีครับ
เรื่องราวเราก็จบลงนะครับพี่น้องครับ 17 นาที